สวัสดีครับวันนี้นะครับ elife มีสินค้าดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับนั่นก็คือสินค้าหมวดหมู่ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือสินค้าหมวด Flexi นั่นเองนะครับซึ่ง Flexi เนี่ยจะเป็นสินค้าใหม่นะครับเป็นสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากยางพารา ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนเบาะรองหลังตัว cushion รองนั่งนะครับหรือจะเป็นที่นอนแบบยางพาราเนี่ยทางร้าน elife ก็ได้นำเข้ามาแล้วนะครับมาที่สินค้าตัวแรกเลยนะครับที่ผมจะมานำเสนอกันนั่นก็คือ หมอนนั่นเองนะครับเป็นหมอนยางพารานะครับซึ่งหมอนยางพาราของเราเนี่ยจะมีเป็น2ตัวนี้นะครับเป็น2ชิ้นเป็น2 product นะครับก็เดี๋ยวเรามากันที่ชิ้นแรกก่อนนะครับตัวชิ้นแรกตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่าหมอนบีนนะครับหมอนบีนหรือเจ้าถั่วนั่นเองนะครับเจ้าถั่วตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่รองรับบ่าได้ดีนะครับตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ นอนดิ้นนะครับผมตัวนี้จะค่อนข้างที่จะโอบรับในส่วนของตัวช่วงไหล่ช่วงบ่าเนี่ยได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ดูลักษณะของเขานะครับเนี่ยเวลาเราตั้งศีรษะลงไปใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยตรงช่วงนี้เนี่ยจะเข้ากับ ไหล่เราบ่าเราพอดีนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยผิวสัมผัสของเขาเนี่ยครับผมจะเป็นแบบขรุขระขรุขระเนาะถ้าเกิดว่าเราเปิดตรงปลอกหมอนตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นคล้ายๆกับหนามทุเรียนนะครับอันนี้เขาออกแบบมานะครับตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของแบบเวลานอนลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการบำบัดเบาๆนะครับให้เรานอนสบายมากขึ้นนะครับเวลานอนเนี่ยลักษณะก็อยู่ประมาณนี้เลย นี่นะครับตัวนี้จะรับกับช่วงบ่าของเรานะครับแล้วก็เป็นลักษณะนี้นะครับเวลาเราตะแคง ตัวนี้นะครับก็จะรองรับเราได้อย่างดีเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่ปัญหานะครับเกี่ยวกับเวลานอนแล้วเนี่ยหมอนมันจะชอบแบบ ดิ้นไปดิ้นมาทำให้เราตกหมอนได้เนี่ยตัวนี้เนี่ยครับผมถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าจากที่เห็นนะตัวฐานของเขาเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบฐานกว้างเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฐานกว้างตัวนี้เนี่ยเมื่อเราตั้งไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราจะขยับเนี่ยครับผมมันจะลดการเคลื่อนไหวของตัวหมอนได้อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นรุ่น ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น Curve นะครับตัว Curve ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสินค้านะครับที่เป็นหมอนยางพาราแท้เช่นเดียวกันนะครับตัวหมอนยางพาราแท้ตัวนี้เนี่ยจะชื่อรุ่นว่ารุ่น Curve นะครับรุ่น Curve ตัวนี้เนี่ยก็คือ ตรงกลางเนี่ยครับผมจะออกแบบมาให้เป็นผิวสัมผัสแบบ เป็นปุ่มๆนะครับตัวปุ่มตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการไหลเวียนโลหิตได้ดีนะครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของ สำหรับคนที่นอนตกหมอนนะครับตัวนี้จะช่วยได้นะก็คือด้วยความที่หมอนเขาใหญ่นั่นแหละนะครับก็จะลดโอกาสการตกหมอนได้เป็นอย่างดีเนาะ ตัวนี้เนี่ยครับผมก็ค่อนข้างหนานะครับแล้วก็เป็นหมอนใบใหญ่ด้วยสำหรับใครที่ชอบนอนใบใหญ่เนี่ยสามารถเลือกเป็นใบนี้ได้นะ ตัวนี้เนี่ยครับผมเนี่ยดูด้วย ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยตัวนี้เป็นหมอนยางพาราแท้นะครับผมความหนาแน่น 80% เลยนะครับก็คือเป็นเกรดส่งออกนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่คนไทยภูมิใจนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้รับมาตรฐานจากประเทศไทยนะครับผมผ่าน กรมยางพาราอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรียบร้อยทั้งหมดนะครับผมและตัวนี้เป็นสินค้าคุณภาพนะครับข้อดีของพวกหมอนยางพาราพวกนี้คือเขาเนี่ยครับผมเป็นหมอนที่ทนนะครับผมมีรูระบายอากาศได้ดีนะครับป้องกันไรฝุ่นเนาะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยตัวนี้เนี่ยอายุการใช้งานเขานานที่ผมแจ้งนะครับก็10 ปีขึ้นได้เลยนะครับเพราะตัวนี้นอนลงไปเนี่ยมันก็จะคืนรูปปกตินะครับมันจะไม่ใช่เหมือนพวกสปริงหรือว่าหมอนที่เป็นแบบนุ่นราคาถูกๆอะไรเงี้ยตัวนั้นมันนอนแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะบุ๋มจะยุบลงไปนะครับทำให้เกิดอาการปวดคอปวดหลังอย่างนี้ได้เนาะ ตัวหมอนรุ่น Curve นะครับเวลาเรานอนลงไปนะครับลักษณะของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเวลาเราตั้งลงไปอย่างนี้เนาะ เนี่ยด้วยความที่ตรงกลางของเขาเนี่ยครับผมมันจะเป็นลักษณะ บุ๋มลงไปเหมือนคล้ายๆกับเป็นคลื่นอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้มันจะรองรับศีรษะได้ดีนะครับเวลาเรานอนเนี่ยตรงนี้มันก็จะช่วยหนุนตรงช่วง ต้นคอตรงนี้นะครับทำให้ลดอาการปวดคอได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เวลาเราตะแคง สังเกตนะครับลักษณะของหมอนเนี่ยมันจะเป็นหมอนใบใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะนอนตกหมอนเนี่ยน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ชอบนอนตกหมอนนะครับก็เลือกเป็นตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็อย่างที่แจ้งก็คือตัวนี้เนี่ย ช่วยในเรื่องของระบบการไหลเวียนโลหิตด้วยนะ ครับแล้วก็ไปที่สินค้าตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวนี้ นี่นะครับนี่คือตัว cushion นะครับหรือ Flexi Cushion ตัวนี้ลักษณะของเขาเนี่ยครับก็จะเป็นตัวเบาะรองนั่งยางพาราแท้อีกเช่นกันนะครับด้วยลักษณะ หลายๆคนอาจจะดูแบบเอ้ยทำไมเป็นทรงแปลกๆนะครับเขามีวิธีการนั่งของเขาอยู่นะครับก็คือฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งข้างหน้าของเขานะครับเนี่ยเป็นฝั่งข้างหน้าเนาะถ้าสังเกตเนี่ยครับผมลักษณะของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัว W อย่างนี้นะครับผมเพื่อตัวนี้เนี่ยครับผมออกแบบตามหลักการยศาสตร์เลยนะครับผมก็ นั่งแล้วเนี่ยแรงกดทับเนี่ยครับผมมันก็จะถูกกระจายอย่างเท่าเทียมนะครับผมแบบ กระจายกันอย่างทั่วถึงนะครับผมไม่เกิดการแบบนั่งนานๆแล้วปวดก้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวนี้จะช่วยได้นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตั้งขาของเราถูกต้องไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นตรงกลางแล้วก็จะมีช่วงเว้านิดนึงนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับตัวนี้เขาออกแบบมาแล้วว่า นั่งแล้วสบายแล้วก็ถูกหลักกายศาสตร์ด้วยนะครับผมเกี่ยวกับสินค้าเออร์โกด้วยตัวนี้เนี่ย ใช้ได้นะครับได้ตั้งแต่นั่งกับเก้าอี้ทำงานนะครับนั่งในรถนะครับคนที่นั่ง ขับรถนานๆเนาะแล้วก็แบบปวดก้นปวดอะไรเงี้ยตัวนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับแล้ว
ก็
มาที่สินค้าชิ้นถัดไปตัว lumbar นั่นเองนะครับหรือว่าตัว Flexi Lumbar นะครับตัว Flexi Lumbar ตัวนี้เนี่ยก็คือตามชื่อเลยครับผมเขามีไว้สำหรับ รองรับตรงช่วงหลังช่วงกระดูก lumbar ของเรานะครับเช่นเดียวกันครับผมใช้ได้ทั้งเก้าอี้สำนักงานนะครับคนที่นั่งทำงานนะครับพนักงานออฟฟิศสามารถซื้อตัวนี้ไปรองหลังได้นะครับคนที่ขับรถนานๆนะครับแล้วมีอาการปวดหลังตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นกันนะ นี้นะครับสินค้าที่แทนมานำเสนอก็มีประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามานะครับที่ Line @elife นะครับหรือจะเป็นเบอร์ที่ขึ้นตรงนี้นะครับเป็นเบอร์ของทางร้านเป็นเบอร์ของทางฝ่ายขายนะครับก็สามารถโทรเข้ามาติดต่ออย่าลืมนะครับเข้ามาสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับและใครสนใจสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้เลยนะครับผมยินดีตอบมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ